สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 27 ตุลาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,208.95 จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย 0.98 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.08% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็เกือบๆ 46,000 ล้านบาทด้วยกัน โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้ ตอนช่วงแรกช่วงเช้าเนี่ยตลาดเองก็ มีการปรับตัวลดลงมา แล้วก็หลุดต่ำกว่า 1,200 จุดนะครับ แต่ว่าก็หลุดในช่วงระยะเวลา สั้นๆ ก่อนที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นมาเหนือ 1,200 จุดได้ แล้วก็กลับขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้ในตอนช่วงบ่ายนั่นเองนะครับ สุดท้ายในตลาดเองก็ ปิดบวกไปนะครับ เกือบๆ 1 จุดด้วยกัน ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวลดลงมา โดยปัจจัยกดดันนั้นก็มาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะในสหรัฐแล้วก็ในยุโรปนะครับ ซึ่งสหรัฐเองเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อ วันเดียวเนี่ยก็ทำสถิติ สูงสุดนะครับ ตั้งแต่เก็บข้อมูลมาก็คือขึ้นไป ประมาณสัก 84,000 85,000 รายต่อวันแล้วนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ เป็นจำนวนที่พุ่งขึ้นมาสูงมากนะครับ ส่วนยุโรปเองก็หนักหนาสาหัสไม่แพ้เช่นกันนะครับ แล้วก็หลายประเทศเองก็มีการล็อกดาวน์กันมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของความไม่แน่นอน เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐรอบใหม่นะที่ตอนนี้เองก็ ยังเจรจาตกลงกันไม่ได้ระหว่างทางด้านของสภาคองเกรสกับทำเนียบขาวนะครับ ซึ่ง มีโอกาสนะที่ เรื่องของข้อตกลงนี้นะครับจะลากยาวกันไปนะครับจนกว่านู่นเลยนะหลังการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีเสร็จสิ้นกันไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกันที่ยังยืดเยื้อกันอยู่นะครับ แล้วก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศบ้านเราวันนี้นะครับ ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย3รายด้วยกันนะก็เป็นผู้ที่ เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ โดยหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุด 5 ลำดับแรกก็ประกอบไปด้วย SCGP AOT CPALL ปตท. แล้วก็ KBank ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวก 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย Home Pro SCC AOT CRC แล้วก็ MTC ส่วนหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบ 5 ลำดับแรกในวันนี้ก็มีทางด้านของปตท. CPF Delta Mint แล้วก็ EA นั่นเองครับ โดยกลุ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นในวันนี้ก็ประกอบไปด้วย กลุ่มวัสดุก่อสร้างหลักๆก็มาจากทางด้านของคอตโต้นะครับราคาหุ้น พุ่งสูงถึง 14.81% ด้วยกันนะครับก็รายงานงบไตรมาสที่ 3 ออกมาแล้วก็ปรากฏว่าโต เยอะเลยทีเดียวนะครับก็คือ กำไรโตถึง 96% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของ ปีก่อนหน้านั่นเองนะครับ ก็ได้แรงหนุนมาจาก ราคาต้นทุนก๊าซธรรมชาติที่มีการปรับลดลงมานั่นเองนะครับแล้วก็มีการควบคุมต้นทุนกันด้วยนะครับก็เลยส่งผลให้ผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ของคอตโต้นั้นเติบโตได้ แรงมากเลยทีเดียว ส่วนอีกหุ้นหนึ่งก็เป็นทางด้านของ TOA นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.34% ด้วยกัน อันนี้คาดการณ์นะครับว่ากำไรไตรมาสที่ 3 นั้นไม่ว่าจะลดลงไปนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q แต่ก็คาดว่าไตรมาสที่ 4 นั้นจะกลับมาเติบโตได้ year on year นะครับส่วนภาพรวมธุรกิจนั้นก็ยังแข็งแกร่งอยู่แล้วก็สถานะการเงินก็ยังคงเป็น net cash อยู่กระแสเงินสดก็ยังสูงอยู่นั่นเองนะครับทางด้านของหุ้น TOA วันนี้ก็เลย ปรับเพิ่มขึ้นมาได้ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่ม ธุรกิจการเงินนะครับก็นำโดยทางด้านของ MTC นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาถึง 3.9% ด้วยกันนะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการระบุนะครับว่าในไตรมาสที่ 3 นี้นะครับเรื่องของผลประกอบการเองนั้นน่าจะดีทีเดียวนะแล้วก็เรื่องของตัวกำไรก็น่าจะโตทำสถิติสูงสุดในปีนี้ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้รับผลกระทบจาก ประเด็นปัจจัยในประเทศนั่นเอง แล้วก็ปีหน้านั้นนะครับก็จะเข้าสู่ธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็เพื่อที่จะมาชิงส่วนแบ่งตลาดในกว่า 7 ล้านคันกันไปด้วยนะครับก็เลยหนุนให้ MTC วันนี้บวกขึ้นมาเกือบๆ 4% ด้วยกัน อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์นะครับก็ เป็นทางด้านของ STGT นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 1.15% ด้วยกันนะครับซึ่ง พอมีประเด็นข่าวนะครับเรื่องของการแพร่ระบาด นะที่กลับมารุนแรงนะฮะทางด้านของหุ้น STGT ก็มักจะตอบรับในเชิงบวกนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยราคาหุ้นก็ ปรับเพิ่มกันขึ้นมาได้นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของผลประกอบการไตรมาสที่ 3 นั้นก็คาดว่าจะ เติบโตได้อย่าง โดดเด่นมากนะครับก็คือโตกว่า 20 เท่า year on year นะครับแล้วก็โตอีก 10 เท่า Q on Q นั่นเองครับ ส่วนกลุ่มที่ปรับลดลงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็มีทางด้านของ Next นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.52% ด้วยกันนะครับก็ถูกขายหลังจากที่เมื่อวานนี้ราคาหุ้นก็ขึ้นมา แรงเลยทีเดียวนะครับโดยทางด้านของ Next เองเนี่ยก็เป็นหุ้นที่ได้ประโยชน์เต็มที่นะจากเรื่องของ โครงการ EV Bus นะครับซึ่งทางด้านของภาครัฐเองเนี่ยก็ส่งเสริม อย่างเต็มที่เลยนะครับแล้วก็จะให้ใช้กับ การเดินรถของขสมก.นั่นเองนะครับผมก็ เมื่อวานนี้ ปรับขึ้นมาเยอะนะวันนี้ก็เลยถูกเทป profit กันไป อีกหุ้นหนึ่งเป็นทางด้านของ Delta นะครับราคาหุ้นลงไป 2.51% นะอันนี้ก็ถูกขายกันออกมาเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นขึ้นมาแรงมากนะครับขึ้นต่อเนื่องด้วยจนทำให้ valuation นั้นแพงแล้วนั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับลดลงก็เป็นทางด้านของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับก็มีทางด้านของ Sifco ราคาหุ้นลงไป 4.18% Stake ราคาหุ้นลงไป 3.47% แล้วก็ CK ลงไป 1.38% นะครับอันนี้ก็น่าจะมาจากเรื่องของแรงกดดันจากปัจจัยต่างประเทศเป็นหลักเลยนะแล้วก็ราคาหุ้น ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างเองวันนี้ก็ยังลงต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับลดลงมาก็เป็นทางด้านของกลุ่มอาหารนะครับโดยหุ้นที่ลงมาก็เป็นทางด้านของมิ้นนะฮะมิ้นก็อยู่ในกลุ่มอาหารนั่นเองนะครับก็ราคาหุ้นลงไป 3.37% นะครับแต่ว่าปัจจัยนะที่กดดันราคาหุ้นมิ้นเนี่ยก็ เป็นเรื่องของธุรกิจโรงแรมนะครับ โดยเฉพาะทางด้านของตัว NH Hotel นั่นเองนะซึ่ง มีความกังวลนะครับว่าการแพร่ระบาดของโควิดในยุโรปเนี่ยนะครับอาจจะกระทบต่อเรื่องของตัวอัตราการเข้าพักนะของ NH Hotel ได้นะครับราคาหุ้นมิ้นท์วันนี้ก็เลยมีการปรับตัวลดลงมา ประมาณสัก 3.4% ด้วยกันนะครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ